ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนาย อคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ ที่ยังคงเป็นเส้นยึกยักอยู่กลางกรอบ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ถึง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ เช้านี้ราคามากระพริบอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ถ้าใครจะเล่นรอบในกรอบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะแนวรับแนวต้านนี่มันค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว แต่อยากแนะนำว่าให้ลดปริมาณลงครับเพื่อความปลอดภัยครับ เนื่องจากว่าถ้าราคามัน sideway มานานขนาดนี้เนี่ย เวลามันเบรกกรอบออกไปมันจะไปแรงมากเลยทีเดียว ทีนี้ถ้ามันเบรกกรอบล่างลงมา เราอาจจะ stop loss ไม่ทันก็ได้ครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันไว้ครับ ทางด้านประเด็นข่าวในวันนี้ไม่มีอะไรหวือหวานะครับ ค่าเงินดอลลาร์ก็ยังคงนิ่งๆ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปี แม้จะมีการดีดตัวขึ้นไปเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่เก่าแล้ว ดังนั้นออโรราเราเช้านี้จึงให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งเจ็ดหกห้า ถึง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ แนวต้านที่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ stop loss เมื่อหลุด หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ